กลับมาอีกแล้วนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 15 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง 4.99% ต่อปีนะครับ ดอกเบี้ยสูงผลตอบแทนรับเต็มๆไม่เสียภาษีโดยธนาคารออมสินนะครับไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 15 เดือนนะครับดอกเบี้ยแบบ step up แบบขั้นบันไดนะครับโดยเดือนที่ 1-6 ให้อัตราดอกเบี้ย 0.75% เดือนที่ 7-12 ให้อัตราดอกเบี้ย 1% เดือนที่ 13-14 ให้อัตราดอกเบี้ย 1.65% และเดือนที่ 15 นะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง 4.99% ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 1.25% เทียบเท่ากับเงินฝากประจำ 1.47% นะครับโดยรายละเอียดนะครับของเงินฝากตัวนี้นะครับเงินฝาก 15 เดือนตัวนี้นะครับ ฝากเพิ่มเพียงครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับคำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวันถอนเงินเท่าใดก็ได้นะครับคุณสมบัติบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปแล้วก็นิติบุคคลทุกประเภทเอกสารการเปิดบัญชีมีเพียงแค่บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวก็เปิดบัญชีได้นะครับรายละเอียดการฝากเงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายเมื่อฝากครบ 15 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากประจำ เงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะเป็นบัญชีที่เอาไป ใช้สำหรับรับดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นนั่นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลตอบแทนเดือนที่ 1-6 ร้อยละ 0.75 ต่อปีเดือนที่ 7-12 ร้อยละ 1 ต่อปีเดือนที่ 13-14 ร้อยละ 1.65 ต่อปีเดือนที่ 15 ร้อยละ 4.99 ต่อปีนะครับ ระยะเวลาการรับฝากวันที่2ถึง31 มกราคม 2566 นี้นะครับสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ เงื่อนไขการถอนจะถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับถอนหรือปิดบัญชีก่อนครบระยะเวลาการฝากนับตั้งแต่วันที่ฝากจะได้รับอัตราดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงนะครับภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับดอกเบี้ยนะครับการโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งและผูกเอาไว้ในตอนเปิดบัญชีนั่นเองเพราะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะลืมนะครับคือฝาก บัญชีเงินฝากเผื่อเรียกของออมสินเนี่ยฝากลืมได้เลยเดี๋ยวเขาจะโอนเงินต้นกับดอกเบี้ยกลับไปให้เมื่อครบระยะเวลาการฝากนะครับว่าสามารถที่จะฝากได้ตามสบายนะครับเหมาะกับใครนะเหมาะกับคนที่ในช่วงระยะเวลานะครับ 15 เดือนเนี่ย ไม่รู้จะเอาเงินไปสวิตช์ไว้ที่ไหนนะครับอยากจะวางเงินไว้ในที่สภาพคล่องนะครับสภาพคล่องสูงดอกเบี้ยสูงนะครับก็แนะนำเลยเงินฝาก ประจำเผื่อเรียกนะครับ10เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ15เดือนนะครับตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์คุณลองไปศึกษาละเอียดก่อนนะครับแล้วค่อยว่ากันขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินมาณที่นี้ด้วยติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 1115 นะครับหรือเว็บไซต์ www.gsb.or.th นะครับ ข้อมูล เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยหรือบัญชีออมทรัพย์หุ้นกู้ต่างๆเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในทุกๆวันนะครับเดี๋ยวผมจะอัพคลิปลงทุกๆวันนะเพราะนั้นก็ลองติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ